<laughs> จะหันมามองทำไมหันมามองผมก็ตกใจสิครับอาจารย์
จะอำอะไรก็ไม่ค่อยกล้าอำนะเนี่ย จริงๆก็เตรียมคำพูดอะไรมาเยอะอยู่เหมือนกันนะพอเห็นบรรยากาศแล้วมันก็ตื้นตันแทนพี่โรเบิร์ตเนาะ
ครับ
แหมมีผู้หลักผู้ใหญ่มามากมายโอ้โหใครมาใครมาใครมา
คุณเต๋าสมชาย
โอ้โห
พี่เต๋านี่โอ้โหขวัญใจของคุณโรเบิร์ตก็เลย
นี่เพิ่งไปเตะฟุตบอลมาเจริญพรพี่เจริญพรท่าน
ฮะ
พี่เต๋าพี่เต๋า
เต๋าสมชาย
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยฮะ
เชิญนะ
เชิญ
หลายคนก็เป็นเอฟ
พี่เต๋า
เจริญพรเจริญพรพี่เต๋าโอ้ย เจริญพรท่านเจริญพร เจริญพรนะ เขาจะกราบพระทนุนคุณเต๋า
ก็พระอยู่ทางโน้น
พระทนุนเต๋า
ไม่เป็นไร กราบได้เหมือนกันใจถึงใจ
ฮะ
ใจถึงใจตรงไหนก็ได้
คณะแรกของพี่โรเบิร์ตนี่คณะอะไรนะเห็นว่าจะมาแสดงพรุ่งนี้
คณะแรกของคุณโรเบิร์ต
ใช่ไหม
พรุ่งนี้
เพชรเก้าใช่ไหม
เพชรเก้าอ้าวดีดอกมะดันนะเขาอยู่ดีดอกมะดัน
มา ดีดอกมาดาน
ดีดอกมะดัน
อ๋อ
ตอนนี้
อาจารย์ดีมานะโอ้โห
ครับผม ตอนนี้บ้าอาจารย์ดีไม่มา อาจารย์ดีไปแล้วไปรอคุณโรเบิร์ตอยู่ที่นู่นแล้วอาจารย์ดี
แล้วอาตมาก็จำไม่ได้นะว่าอาจารย์ดีไปแล้ว
ไปแล้ว
อาตมาก็อ่ะมาแต่ อาตมาก็จำไม่ได้
อาจารย์ดีไปแล้วคือเขาอยู่คณะอาจารย์ดีดอกประดัน
ฮะ
นะก็จะมีคุณใจแอนนะมีคุณโจ้มีอะไรหลายคนที่มาแล้วก็จากนั้นมาก็มาอยู่เพชรเก้า
ช่วงนี้ใน Facebook ใน YouTube ก็จะขึ้นเรื่องพี่โรเบิร์ตเยอะ
ครับผม
มุกแจ้งเกิดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
บอล จะเป็นใส่ชุดยามหน่อยไหม
อ่า
มีชุดนะแต่ไม่มีบทพูดโอ้
อ่า
แววคนเรามันก็ออกก็เกิดนะ
ครับผม
ผู้กำกับโปรดิวเซอร์เขาก็เห็นแววเห็นอะไร เนี่ยถ้ายืนนิ่งๆเฉยๆก็อาจจะไม่ได้เกิด
ครับ
พอมีแซวมีหยอกมีกระแนะกระแหนนิดๆมีขำมีความสด โปรดิวเซอร์บอกเลยว่าเห็นอะไรในตัวเขา อาตมานี่ไปงานสมาคมตลกเราบ่อย
ครับ
งานนั้นงานนี้พวกเรารักกันเมื่อกี้ตั้งแต่ทางเข้าเนี่ย เจอพี่ๆหลายคนหลายท่าน นะก็ น้ำจิตน้ำใจนะเพราะก็เขาเรียกว่ามางานอย่างเงี้ยเรามาเฉลี่ยความทุกข์
ครับผม
นะคนเป็นภรรยาอย่างเงี้ย
อ่าฮะเป็นญาติผู้ใหญ่เยอะแยะหลายๆครับ
คนเป็นลูกอะไรเงี้ย อย่างอาตมาเจอลูกคนโรเบิร์ตอาตมาก็บอกเนี่ยอาตมาก็เสียพ่อเหมือนกัน
ครับ
มันก็เฉลี่ยไปละ 1% มา100 คนก็ 100% นี่มาหลายร้อยคน
ครับ ก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์
เฉลี่ยไปความทุกข์มันก็จะ ลดลงลดลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ นะมันก็ทุเลาเบาบางอาศัยเวลา
อีก500 เมตร
ใกล้แล้วนะ
นะฮะ500 เมตรนี่เอามาให้โรเบิร์ตใช่ไหม
ยังดีนะหลวงพ่อวัดนวลจันทร์ เอาตะไคร่ลูกตะไคร่มาให้ผม ไม่เหมือนพระบางองค์
ต้อง ไม่เหมือนพระบางองค์
ฮะแล้วเมื่อลิขสิทธิ์ไหมครับภาพนี้ครับหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อต้องถามหลวงพ่อก่อน มีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอฮะ
ลูกแซวๆกันเฉยๆหรอก เราก็จะทำให้มันเท่ากันสิ
อ๋อ เอาแล้วทำยังไง
เอาก็ต้องไข่ก็ไม่ต้องเท่ากัน
ก็เหลือใบเดียวพอ
แต่พี่โรเบิร์ตได้ขยันนะ
ครับ
ขนาดท่านจากไปแล้วก็ยังขยันไปหาคนนั้นคนนี้
ไปเหรอ
อาตมาโล่งใจที่อาตมาไม่ค่อยสนิทกับพี่เขาเท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาวันนี้ก็สนิทแล้ว
เห็นไปหาคุณตั๊กภรรยาร้องลั่นบ้านเลย
อ่าฮะ
เห็นไปหาคุณบอลไปหาหลายคนหลายท่าน
ครับ
โอ้โหขยันก็ยังแบบว่า เรียกว่าไปเยี่ยมไปเยียนแต่ถ้าแน่จริง8008ต้องมา